คาเงโร่และรอยัลตอนนี้รอยัลเรื่องหวังครับ
อุ้ย
ฝั่งซ้ายครับเอ็นนะครับ คู่ปรับเพชรนะครับ เพชรตอนนี้อยู่ไหนนะครับ ถ้าเกิดได้ดูคลิปฝากความคิดถึงมาหน่อย
คิดถึงเพชรครับ
ถึงเพชรครับถึงเพชรครับ
เป็น V Standard นะครับ
แต่เพชรเขาเล่นพรีเมียมนะครับ
ตีครับ
ก็
เป็นไม่เก่งหรอกที่ต้องชัยชนะเขาขึ้นอันดับหนึ่งอยู่แล้ว
คือนิ่งคือนิ่ง
เขาไม่กลัวใครงั้นอ่ะ
ขึ้นโชว์สแลม
โชว์สแลม
โดนแน่ไอ้เหี้ย
ตายได้เลยนะครับ
ขวาสุดนะไม่ได้ขวาสุดเยอะๆกว่าขวาสุด
ที่
เอ้ยซ้ายสุดนะวะเออ
อันนี้อันนี้สองทียัง
ใช่ที่ละ
ซ้ายสุดก่อน ซ้าย
เพลงนี้วนรอบที่สามแล้ว
เชี่ยมือแม่ง
ด้านล่างนะ โอเค
เข้าไป
พลัง
โอ้พลัง
สามหนึ่งสาม
รับเวท
ฟอสประทะฟอสอีกแล้วเหรอ เรา move on จากฟอสไม่ได้หรอ
นี่ มุกออกไม่ได้
แต่สิ้นเดือนก็น่าจะ move on ได้แล้วแหละสิ้นเดือนน่าจะ move on ได้แล้วแหละ
อ่าเดี๋ยว
ต้องอุลตร้าแมน
มีเนี่ย
ห้า
อ๋อไม่ใช่ว่าเล่นในนู้นสไปบาเทอร์
แล้วอุลตร้าแมนนี่
ตีตีตี
เข้า
เหลือ
เท่าไหร่
ยี่สิบแปด
แปดอันนี้ยี่สิบสามห้า
ได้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 
แล้วเท่าไหร่ห้า
เออว่ะไม่เห็นเออ
ไม่จัดการเองนะ
โอ้ยโอ้ยเหี้ยสัตว์
เมื่อกี้ใบ
สองใบ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
สองใบ
โอเคสองใบนะ
สองใบ สองใบ สองใบ
ไปเลยโซเซฟ
ยอมอีกอ่ะ
สู้เขา
ตี
แอนทาโร่
ตี
สองสองใบ
ห้าหมื่นไอเป็นแต่ทีแกตี ไม่ชาร์จด้วย
อ่ะเท่าไหร่เท่าไหร่
อ่าอากาศจริงกับพี่แต่ไม่นะ
โอ้โห
รอพลัง
ยอมอีกอ่ะ
ไปได้จบแล้ว
เอาจบแล้วเหรอ
เย็ดเว้ย
อ้าวคู่ปรับเพชรแพ้ไปแล้ว
มึงเล่นยังไงให้ไม่แพ้กูถามจริงมือแบบนี้
อ่อนแอที่สุด